สิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงนี้สนับสนุนโดย เลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพร รสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา
ครับเซลว่านอกจากเนี่ยรถยนต์แล้วมอไซค์แล้วเรายังมียานพาหนะทางอื่นอีกไหม
อืม คุณบุ๊กเราไปดูอะไรกันดี
เดี๋ยวไปดูยานพาหนะทางอากาศกันค่ะ
ทางอากาศก็พวกนก
ทางอากาศ มีนกอย่างเดียว
มีนกฮะ
ค่ะมีนกอย่างเดียว
เครื่องบิน
มีนกนกเหล็กนกเหล็กนกเหล็กนี่เลยเครื่องบินใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปอีกนิดนึงได้ข่าวว่าคุณบุ๊กเนี่ยเปิดเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำ
อ่านกเหล็ก คันนี้เลย ครับ รอไปแล้ว
ในเครื่องรอติดเครื่องรอแล้ว
ค่ะ
เอาละฮะ
วีซ่ามาแล้วใช่ไหม
วีซ่ามาแล้วอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อย
ไปเลยลุย
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสุข
ตอนนี้นี่เราอยู่ในโซนอะไรฮะเนี่ย
ตอนนี้เป็นโซนเครื่องบินนะคะ ก็จะเป็นท่าอากาศยานการเรียนรู้ของเรานะคะ
อืม
อืมเป็น
เป็นเครื่องยนต์โดยสารนะคะ เทอร์โบใบพัดแบบแรกของญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ปกติแล้ววันอาทิตย์นะคะ เราจะเปิดให้เด็กๆได้ขึ้นเครื่องบินกัน ก็จะมีทำพาสปอร์ต
อ๋อ เออเห็นไหม
แฟ้มวีซ่า แล้วก็ขึ้นไปก็มีแอร์โฮสเตสรออยู่
ผม
ขึ้นได้ด้วยเหรอ
ค่ะขึ้นได้ค่ะ
อุ้ยที่สำ
ขออนุญาตหน่อยสิ
ที่สำคัญมีแอร์โฮสเตสรออยู่
ค่ะไปชมค่ะ
โอ้พาพาเราไปหน่อย
ผมไปก่อนนะ
ค่ะ
ขึ้นได้
ขึ้นได้ค่ะ
นี่ไงขึ้นได้ผมขึ้นมาแล้วสวัสดีครับ
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
ขอน้ำส้มแล้วกันครับ
น้ำส้มนะ
อืม
โอ้โหนี่นั่งสบายมากเลยนะเหมือนนี่เหมือนเราได้ขึ้นเครื่องบินจริงๆนะคุณปุ๊กปิ๊กนะ
ใช่ใช่ครับผมก็เตรียมวีซ่ามาเสี่ยอ้นก็นะ
โอ้ มัน ภาพมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากปัจจุบันเท่าไหร่นะเปลี่ยนเฉพาะเรื่องของการตกแต่งใช่
วัสดุอุปกรณ์การตกแต่งนิดหน่อยนะครับ
นี่ประมาณกี่ปีครับเนี่ยปีไหนครับเนี่ย
ก็ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าค่ะที่เริ่มผลิต
สองพันห้าร้อยห้า
ห้าร้อยห้า
โอ้โหก็ห้าสิบปี
อุ้ยสี่เกือบห้าสิบปี
ห้าสิบปีนี่มาจากประเทศอะไรครับ
เป็นของญี่ปุ่นนะคะแต่ว่ามาบินในไทยก็บินระยะสั้นๆนะคะ
ของญี่ปุ่น
ยอดนี่ดีนะคุณกฤษดานี่เขาทำมีของจริงมาให้เด็กๆได้เรียนรู้
วันหยุดเด็กก็
แล้วในห้องนักบินนี่ดูได้ไหมครับ
ดูได้ค่ะ
พอดีผมใฝ่ฝันอยากเป็นนักบิน
ได้ค่ะ
เออผมขอลงก่อนได้ไหมครับถ้าคุณจะใฝ่ฝัน
ฮะ ผมแค่ใฝ่ฝันเซอ้น
อ๋อ
ยังไม่ได้บินจริงถ้าบินจริงก็คงเนี่ยแหละผมไม่ได้เพียวบางขนาดนี้
อ๋อ โอ้
แม่นะ
ไปงั้นเราไปดูห้องนักบินกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ก็ อ่ะได้ได้ได้ไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับพี่อ้น
ผมก็นึกว่าห้องนักบินอยู่ทางโน้น
อันนั้นห้องน้ำ
นู้นครับ
จะไปหาแอร์ละสิ
เร็วสิเร็วเร็วสิเร็วเร็วไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย
เฮ้ย
ไปครับ
ของกิน
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเลื่อนเองได้ด้วย
เป็นไงล่ะ ตอนนี้
อ๋อโยกโยกตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องนักบิน
ก็ ใช่ นี่แหละปุ่มเยอะแยะมากมายไปหมด
อืม ใครว่านักบินเนี่ยจะสบายนะ
โอ้โห นี่แหละครับ
ลองคิดดูดิเรานั่งสบายอยู่ข้างหลังนะนักบินมาอยู่อย่างเงี้ยมันอึดอัดทรมานมาก
ใช่ แล้วก็นี่จะต้องดูแลความเรียบร้อย control ทุกอย่าง ปุ่มเปิดมากมาย มาตรวัดมากมาย
เป็นอาชีพที่มีเกียรติก็จริงแต่ว่าต้องดูแลผู้โดยสารหมดหน้าก็ต้องดูกระจกดูว่ารถไฟมาหรือยังทางม้าลายมีไหมไฟเขียวไฟแดง
มีความรับผิดชอบสูง อ่ะไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่เป็นความความใฝ่ฝันของคุณปิ๊กนะครับที่ต้องการจะเป็นนักบิน
<laughs> แม่ แม่ นักบิน
นะส่วนผมก็ความใฝ่ฝันก็คือว่าไปนั่งให้แอร์โฮสเตสบริการ <laughs> ไม่ใช่
อ่อนผมก็นึกว่าอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสเอาแม่
โอ้โหดูเครื่องมือเครื่องไม้นะคุณปิ๊กนะ
อืม
ต้องเป็นอัจฉริยะ
ใช่แล้ว แต่ก็นี่ดีนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยที่ผมได้
ที่ได้นั่งใช่ไหม
ได้มานั่งตรงนี้ แล้วก็ได้เห็นของจริงได้เรียนรู้ถึงแม้ว่า มันจะเป็นรุ่นเก่าหรือยังไงก็
อืม
มันก็ยังมีเทคนิคมีวิทยาการต่างๆที่ทำให้เราได้รู้
แค่นับปุ่มก็ตาลายนะนับปุ่มว่ามีกี่ปุ่มเนี่ยเยอะมากครับ
ใช่ แหมมีม่านกันแดดด้วย
อืม น้องๆเนี่ยนะที่มีความใฝ่ฝันวันเด็กวันหยุดชวนคุณพ่อคุณแม่มานั่งดูได้ที่นี่นะฮะก็เขาจะ
ใช่ เสาร์อาทิตย์ก็มาได้ครับ
ใช่เขาจะทำพาสปอร์ตให้ด้วยไงอย่างที่บอกเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการบิน
นะครับ อ่าใช่ใช่ ครับ
ดูรถเสร็จมาดูเครื่องบินหาอะไรทานกันแถวนครชัยศรีนะถ่ายรูปเล่นกันเอาไปลง
อืม
เฟซบุ๊ก บี บี แล้วกลับบ้านนอน
ทวิตเตอร์กลับบ้านนอนสบายใจ
ครอบครัวอบอุ่น
Family Day
ถูกต้องไป
จบ ไป
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยว
โอ้โห สนุกแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคุณปิ๊กโอ้โห
โอ้โห สนุกสุดเหวี่ยงเลย
สุดเหวี่ยงครับ
ครับ
ได้เห็นอะไรที่ไม่เห็นเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเอ่อเครื่องยนต์รถทุกอย่างทางบกทางอากาศ
ใช่แล้ว
คุณบุ๊คครับ
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาเยี่ยมชมมาเดินดูเนี่ย จะต้องทำไงบ้างครับ
ก็เข้ามาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนที่พิพิธภัณฑ์นะคะแล้ว
อ๋อ
ครับ
ก็เยี่ยมชมฟรีค่ะ
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
ไม่เสียค่าใช้
ครับ
อ๋อแล้วถ้าจะชมทางอื่นเอ่อดูแผนที่การเดินทางมาต้องทำไงครับ
จ่ายค่ะ ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจษฎาเทคนิคมิวเซียม ดอท คอม ค่ะถ้าพิมพ์ไม่ถูกยังไงก็
อืม
search ที่ Google ได้ค่ะ
อ๋อ หรือ
อ๋อ
หรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม เก้า สี่ หก แปดค่ะ
ครับมีวันหยุดไหมครับ
ก็พิพิธภัณฑ์ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
ทุกวันจันทร์
เวลา
เปิด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
อืมเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
อ่า นั้นก็ อืม อังคารถึงอาทิตย์มาได้ตลอดนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นไงคุณปิ๊กสนุกไหม
โอ้โห มันสวดยอด
อ่า คราวหน้า ผมขออนุญาตเชิญมาร่วมรายการอีก
ไม่พลาด
ไม่แน่นะอาจจะเป็นปุ๊กปิ๊กก๊วนชวนเที่ยว
สองคำ <laughs>
โอ้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุ๊กมากๆเลยที่พาเรามาเยี่ยมชมสถานที่อันสวยงาม เจษฎาเทคนิคมิวเซียม ช่วงหน้าครับ ผมนัดคุณปีก๊วนชวนเที่ยวไว้ ตามใบสั่งของเฮียซ่งให้ไปกินอาหารอร่อยอร่อยจะเป็นที่ไหน ตามไปชมครับว่าจะชิมอะไร
สิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญ